ถึงแม้ว่าจะเจอดราม่าถล่มหนักแค่ไหนสำหรับคุณต่ายชุติมา อดีตภรรยาของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่มีแก้วตาดวงใจนั่นก็คือลูกสาวน้องพิพิมที่เป็นเหมือนกำลังใจสำคัญให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้เป็นอย่างดี แม้ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรหนักๆ ต้องบอกเลยว่าคุณต่ายชุติมาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กล้าแสดงความคิดเห็นและสนใจในเรื่องการเมือง ก่อนหน้านั้นก็ได้โพสต์สตอรี่ถึงการเมืองรัวๆ วันที่คุณพิธาชวดเก้าอี้นายกไปอย่างน่าเสียดาย ล่าสุดคุณต่ายชุติมาก็ได้โพสต์สตอรี่เป็นภาพของสวประภาสี สุฉันทบุตร หนึ่งในสิบสามสวที่เห็นชอบคุณพิธา เป็นสวหญิงหนึ่งเดียวที่โหวตให้กับคุณพิธา ล่าสุดไปไหนมาไหนมีแต่คนขอถ่ายรูปและชื่นชม อย่างไรก็ตามถือเป็นเรื่องราวดีๆ ถึงแม้ว่าคุณต่ายและคุณพิธาจะเลิกลากันไปแล้ว แต่หน้าที่พ่อกับแม่ก็ยังจะคงอยู่ตลอดไป และทั้งคู่ก็ยังคงมีมิตรภาพดีๆให้กันอีกด้วย เหมือนที่คุณต่ายเคยพูดเอาไว้ว่า ก็เป็นห่วงคุณพิธาตลอดในฐานะพ่อของลูก และสำหรับวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาลุ้นกันอีกครั้งว่าใครจะได้เป็นนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย และคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะถูกเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกหรือไม่